ให้กายสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ในแมปของผมอีกแล้วนะครับ หืม ไว้ใจไม่ค่อยได้ ไปครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ใครที่เคยดูที่ผมแคสนะฮะ จากจุดตัดทางรถไฟกาญจนบุรีนะฮะ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนเป็นดอนเมืองถึงรังสิตไปแล้วนะครับ ก็มาดูหน้าตาแมปกันนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เรนโบว์นะ ผมไม่บอก ก็ให้คุณลองไปหาเอาเองก่อนในแมปของผม จะบอกยังไงอะไรยังไงก็ อี พี หน้านะครับ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดตัดทางรถไฟนะฮะ ก็จะสร้างคล้ายๆบางกอกน้อยนิดนึง <laughs> ก็สร้างมาได้แค่นี้แหละฮะ ไปครับก็เดี๋ยวเราจะ เอ้ย ไม่ดี เราต้องมาแชร์ นี่ฮะ ส่วนในนี้นะคะก็จะมีชุดคนกั้นรถไฟให้ด้วยนะ อ่ะ แต่ผมขอถอดหมวกออกนะ <laughs> ไป แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นรถลากนะคะ เวลาแบบว่าไม้กัดเสียอะไรขัดข้องประมาณนี้ฮะ ไป เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ที่เงียบไปเมื่อกี้นะ ก็ไม่มีอะไรฮะ แค่กั้นรถไฟนะครับ เพราะผมขี้เกียจเดิน ไปฮะ ตอนนี้เราก็ใช้รางรถไฟความเร็วสูงนะ <laughs> ไปปิ้ว บินไปกันต่อนะฮะ ซึ่งแมปก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ คนที่มองว่า เฮ้ย ทำไมแมปมีน้อยจังเลยประมาณนี้คุณลองเข้า Roblox Studio แล้วลองไปวางพื้นดินแบบผมสิ ใช้เวลานานมากเลยนะฮะ กว่าจะวางเสร็จก็สิบนาทีแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปสร้างดูนะฮะ ว่าจะได้มีแบบเป็นของตัวเองนะฮะ ไปฮะ แต่แต่ถ้าทำไม่เป็นเลยก็เดี๋ยว อี พี หน้าแล้วกันจะสอนนะ ไม่ก็ อี พี สองนะไปฮะ เรามากดไม้กั้นลงกันเลย บินเลย บินเลย บางครั้งนะฮะไมค์กั้นนี้ฮะก็จะมีเสียงบางครั้งก็ไม่มีเสียงฮะ ส่วนตรงนี้นะก็ผมก็จะจัดโมเดลโชว์นะฮะ ของหลายๆคนที่ทำมานะฮะก็จะมีพี่ป๋อ เอส อาร์ ที นะฮะแล้วก็หลายๆคนเลยนะฮะที่สร้างโมเดลมา ผมก็ไม่ได้เอามาเยอะนะฮะก็ เอามาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเมื่อวานก็สร้างก็ดึกแล้วนะฮะ ตรงนี้ฮะเราก็จะมีการจำลองเกิดอุบัติเหตุนะฮะ เฮ้ยผมเจอคนดังด้วยครับเอ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ผู้ชายฮะ ไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะฮะ ไปครับ สำหรับรถไฟที่เราเอามานะก็จะเป็นหัว จี อี เอ กับหัว เอส อาร์ ที นะฮะ อันนี้เรามาทางหัว จี อี เอ นะฮะ เราก็จะมาขับทั้งสองขบวนให้นะครับก็ เหมือนเดิมแหละ แล้วก็รอบนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเด้อ ไปเจอปุ่มม่วงแล้ว นี่ฮะ ก็เหมือนเดิมฮะขับเหมือนเดิมนะฮะ สอนตั้งแต่ อี พี แรกมาถึง อี พี นี้ สอนเหมือนกันได้เลยขอโทษเสียงด้วยนะฮะพอดีรถไฟนะครับ เสียงรถไฟดังนิดนึง ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะ นี่ฮะ รอบนี้นะคะผมจะไม่กด engine energy engine แหละเออ ผมขอเบาเสียงนิดนึงครับเพราะเดี๋ยวจะดัง โมโหนี้นะฮะผมนะจะจำกัดความเร็วนะฮะของขบวนรถนะให้อยู่ได้แค่หนึ่งถึงสามพอนะฮะ ห้ามขับแรงเกินกว่านี้นะฮะ นี่ฮะเราก็มาจอดมันที่เดี๋ยวผมเดินได้นิดนึงโอเคครับ ส่วนใหญ่นะฮะรถไฟที่จอดฮะตู้ธรรมดาก็จะจอดหรือตู้รถด่วนเนี่ยจอดส่วนใหญ่ก็แค่หนึ่งนาทีนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราขอพาชมสถานีก่อนนะฮะ เฮ้ย อ่ะ มาเราจะมารีวิวตู้รถไฟนะฮะ ผมว่าเคยบอกไปในหลายๆ อี พี แล้วนะว่ารถไฟตู้เนี้ยมันเป็นตู้ขนของ มันไม่สามารถเอามาได้ มันไม่สามารถเข้าได้บางครั้งมันก็แค่บั๊กนะ นี่ก็ตู้รถไฟ ใครที่ติดเก้าอี้แล้วออกยากหน่อยนะฮะ นี่คือ คือถ้าถอนแล้วถอนเลยนะ มันเอาต่อขบวนรถไม่ได้อีกแล้วนะฮะทุกคน ผมเอามาแค่สามตู้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีสะพานด้วยนะฮะ สะพานลอย ปะ โอ้ย เออ ปะ ไม่ถึงหรือถึงกันแล้วแต่ละ ไม่รอละ ผมจะขับแค่ สองถึงสาม พอนะฮะ จะไม่ขับแรงกว่านี้เลยนะครับ ความเร็วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับขนาดนั้นนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบของคนฮะ ก็จะมีเพื่อนเข้ามาฮะ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงฮะ คือทางด่วนถามว่าทำไมผมสร้างไม่เสร็จ ก็คือในส่วนทางด่วนนะครับ ก็แบบว่าต้องใช้เยอะมากเลย ก็ ยาวฮะ แบบนี้ สร้างจนเบื่อเลยนะฮะ ตอนนี้นะ คือใครอยากรู้ว่า แบบว่าเฮ้ยแมปอะเวลาลงแมปหรือแบบสร้างแมปมาสร้างไง คือสร้างนะฮะ ให้เน็ตให้สร้างในคอมเท่านั้นนะฮะ แล้วถามว่า อ้าว เราต้องเข้า Roblox Studio แล้วเราเสียตังค์ไหม ไม่เสียนะครับ ก็แบบว่าเข้าไปแล้วก็ starting นะฮะ ก็จะเป็นยังไง อี พี หน้า รอดู หรือไม่ก็ อี พี ถัดไปนี่แหละ เออ นะ จะถึงจุดตัดทางรถไฟบางกอกน้อยแล้ว คือขบวนรถไฟนี่สวยมากเลยฮะ ผมขอครับ เพื่อนเดินมาถึงแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเน็ตผมค้างเปล่า ก็ไม่ได้ค้างนะฮะ เน็ตผมยังใช้ได้ตามปกตินะครับ เดินมาก็ไกลนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจุดตัดทางรถไฟแบบไม่มีเครื่องกั้นนะฮะ อันตรายนะในชีวิตจริง ไปฮะ เราก็จะขอออกไปดูสักครู่หนึ่ง นี่ฮะก็จะเป็น รถไฟสวยๆนะฮะ นี่ก็สามารถถ่ายรูปกันได้นะฮะ มุมนี้ผมว่าสวยเลยแหละ สำหรับเก้าอี้นั่งก็นั่งรอรถไฟได้นะฮะ สำหรับคนไม่รีบนะ ก็แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะขับหัว เอส อาร์ ที หรือ จี อี เอ เอส อาร์ ที จะมาถึงก่อนนะครับ โอ้ย ไปฮะ เพื่อนจอยมาฮะ เดี๋ยวผมไปรับเพื่อนสักครู่หนึ่ง ไม่แน่ใจ อ๋อ เพื่อนเกิดจากจุดตัดทางรถไฟนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปรับเพื่อนเดี๋ยวนี้แหละฮะ รอสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับเพื่อนสักครู่นะฮะ ผมขอขับด้วยความเร็วสูงเลย เราจะให้เพื่อนขึ้นมานะฮะ เพื่อนขึ้นมาอย่างโอเค ขึ้นมาแล้วก็นั่งอยู่ดีๆนะฮะ อ๋อเพื่อนผมทักมานะก็เดี๋ยวขอตอบกลับสักครู่หนึ่งนะโอเคครับ เดี๋ยวเราเราจะพาเพื่อนไปเอาขบวนรถนะฮะ เบสโอเคครับเราจะจำชื่อเพื่อนไว้ โอเคครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงจุดเอารถไฟสองแล้วนะ เนี่ยหัวหัวเอ้าไม่ใช่ เอส อาร์ ที ดิจำผิดครับจำผิด เราจำอีกแมปหนึ่งนะฮะ เราขอตัวเพื่อนค่ะ เราจะท้าแข่งกับเพื่อนนะฮะ ไปฮะ หัวรถจักร จี อี เอ ปะทะกับ หัว ออตทอมนะครับ อ้าวแข่งก็มาดิ ขณะนี้นะได้เกิดการแข่งระหว่างหัวรถจักร จี เอ็น กับอาร์ทอมเอาเอาเพื่อเลยเลยเลย เอาเอาเน็ตค้างแล้ว เหยียบมิดครับทุกคน ขับขับแค่สามพอ พอได้เพื่อนหน่อยดีกว่าฮะ ตอนนี้ผมได้ทำการถอดหัวรถจักรนะ ผมทิ้งหัวรถจักรแล้วก็จะไปขึ้นของเพื่อนแทนนะ ปิ้ว เราไปเอาชุดคนขับหน่อย ลองขอตอบเพื่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ มา คือรถคือรถเออ คือรถ <laughs> เอา ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาเพื่อนไปใส่ชุดนะครับ ก็ให้เพื่อนตามมาเลย เพื่อนค้างมาเนี่ย ผมขอไปรอเพื่อนเลยนะ ไป เออได้จะเห็นนะ โอเคฮะอยู่ในห้องนี้โอเค อยู่ในห้องนี้นะครับเข้ามาได้นะฮะ เป็นห้อง อืม เพื่อนเข้าไปสิ เข้าไปสิเออ ทำไม เพื่อนไม่ติดเนี่ยอ๋อติดละ ตอนนี้นะก็ เช็ดมาละไปเดี๋ยวเราถอยขบวนรถก่อน วิ่งตามรถไฟอย่างทัน เพื่อนไม่ทันเหรอ อะไรเงี้ยโอเคเพื่อนกำลังจะจอดขบวนรถนะ เออ ขึ้นทัน ไปฮะ ต่อไปก็จะขับตกหมับนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บายบาย